เมื่อช่วงบ่ายสี่โมงที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกข้างทางบริเวณโค้งระตะถนนสายกาญจนวนิชช่วงคลองแงะสะเดาหมู่ห้าตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและมีคนติดอยู่ภายในรถหนึ่งคนหลังจากที่ตำรวจสภ.คลองแงะและกู้ภัยในพื้นที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสเฉี่ยวชนกับเสาไฟฟ้าริมทางและหัวปักอยู่ในคูริมถนนโดยไปชนกับกำแพงดินด้านหน้าเสียหายและด้านข้างฝั่งคนขับมีรอยครูดกับเสาไฟฟ้าและมีผู้บาดเจ็บอยู่ในรถหนึ่งคนเป็นผู้หญิง อายุ สี่สิบสาม ปีชาวตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและในรถยังมีบัตรเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์แขวนอยู่ด้วยโดยได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกแต่เจ้าหน้าที่สงสัยคือนอนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในรถตลอดเวลาไม่ใช่เพราะจากอาการบาดเจ็บแต่เหมือนกับผิดหวังในเรื่องของความรักเราไปดูภาพบางช่วงบางตอนของหญิงสาวคนนี้กันครับ
อะไรครับพี่ อ้าวฟังด้วย ใจเย็น ตอนเราคือตอนเรียนอยู่พอดีเลย ไล่ไล่
แล้วตัวแฟนเขาแล้วไหมนี่
ไม่รับ
เหรอ
จากการสอบถามก็ทราบว่าเพิ่งทะเลาะกับแฟนหนุ่มมาและถึงขั้นแฟนหนุ่มบอกเลิกและกำลังตั้งท้องอ่อนๆได้สองเดือนอยู่ด้วยขณะขับรถมาได้เกิดความคิดชั่ววูบอยากฆ่าตัวตายโดยหักรถเก๋งเพื่อพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนแต่แค่เฉี่ยวชนทำให้รถพุ่งลงไปชนกำแพงดินในคูริมถนนได้รับบาดเจ็บหน่วยกู้ภัยจึงพยายามช่วยกันปลอบใจและพาตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาเพื่อให้แพทย์ตรวจอาการบาดเจ็บและเด็กในครรภ์ว่ามีผลกระทบหรือไม่
อ๋อ